เผยข้อมูล Samsung เตรียมผลิต RAM LPDDR6 พร้อมรับการเปิดตัวชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สี่ ก่อนนั้นที่ทาง Qualcomm ได้ประกาศยืนยันการเปิดตัวชิปประมวลผลเรือธงของบริษัทอย่าง Snapdragon แปด Gen สี่ ในเดือนตุลาคมนี้ครับ และก็มีรายงานออกมาว่าทาง Samsung และ เอส เค Hynix ได้ทำงานร่วมกันในการสร้างแรมเป็นแบบ LPDDR6 แบบใหม่ขึ้นมาให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ โดยแหล่งข่าววงในจากเกาหลีใต้เผยว่าพร้อมที่จะเริ่มผลิตชิปหน่วยความจำเมื่อมาตรฐานได้รับการอนุมัติจาก เจ เด็ด โดยมีการคาดการณ์ว่าการผลิตจะอยู่ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ครับ โดย Samsung ต้องการเตรียมชิปหน่วยความจำใหม่นี้ เพื่อใช้ในสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สี่ เพราะโมเดล Generative เอ ไอ อาจมีค่าพารามิเตอร์มากกว่า สิบ พันล้าน เมื่อย้อนไปดูฝั่งชิป แปด Gen สาม ที่มี เอ็น พี ยู ที่รองรับ Generative เอ ไอ มาพร้อมกับ หนึ่งพัน ล้านพารามิเตอร์ และถ้าจะมากกว่านั้น เอ ไอ โอ จะสามารถเข้าถึงการสร้างวิดีโอที่ดีขึ้น และสามารถสร้างอัลกอริทึมการเขียนโปรแกรมที่แม่นยำยิ่งขึ้น ช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพโดยรวมของสมาร์ทโฟนได้ครับ แต่ตอนนี้แผนงานของ LPDDR6 ยังไม่ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของแบนด์วิดท์และปริมาณแบนด์วิดท์ที่จะถูกจัดสรรให้กระบวนการของ เอ ไอ แถมตอนนี้ครับทาง Samsung ก็ยังมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุง LPDDR5 เป็น LPDDR5X และ LPDDR5T ที่มีราคาต่ำกว่าเดิมด้วยครับ แต่ถ้าแผนการของ LPDDR6 เป็นไปตามการคาดการณ์ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ และพร้อมใช้งานในสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สี่ ก็ยิ่งทำให้ความเร็วในการประมวลผล เอ ไอ และตัวเครื่องเร็วมากกว่านี้ครับ